สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สื่อใหญ่ของอินเดียรายงานว่าศัลยแพทย์ที่โรงพยาบาลเมดิซิตี้ในเมืองโมกา รัฐปัญจาบที่อยู่ทางตอนเหนือของอินเดียได้ทำการผ่าตัดนานกว่า สาม ชั่วโมง เนื่องจากมีคนไข้รายหนึ่งในวัย สี่สิบ ปี เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล โดยมีไข้ขึ้นสูง มีอาการปวดท้อง และมีอาการคลื่นไส้มาเป็นเวลาเกือบเดือนแล้ว โดยทีมแพทย์ได้แนะนำให้คนไข้รายนี้ทำการตรวจอัลตราซาวด์จนได้พบกับสิ่งของที่เป็นโลหะหลายชนิดในท้องกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น ทำให้ต้องส่งตัวคนไข้ไปผ่าตัดอย่างเร่งด่วน เพื่อนำสิ่งของหลายชนิด เช่นหูฟัง กุญแจ เข็มกัด น็อตสายไฟ ด้าย กระดุม กิ๊บติดผม รวมถึงโซ่ลูกปัด ออกจากท้องของคนไข้ชายวัย สี่สิบ ปี ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมา ทั้งนี้ทางผู้อำนวยการของโรงพยาบาลดังกล่าว อัชเมอร์คันรา ได้ออกมากล่าวว่า สิ่งของที่เป็นโลหะทำให้เกิดภาวะติดเชื้ออย่างรุนแรงในกระเพาะอาหาร อีกทั้งทางทีมแพทย์ไม่เคยเห็นสิ่งของที่เป็นโลหะจำนวนมากเช่นนี้มาก่อน ครอบครัวของผู้ป่วยได้บอกกับทางสื่อของอินเดียว่า ชายรายนี้ป่วยด้วยโรคกระเพาะมานานกว่า สอง ปีแล้ว แต่ไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องนี้ให้พวกเขาฟัง และเขาได้ถูกนำตัวไปหาแพทย์ในหลายพื้นที่ แต่ไม่สามารถตรวจพบสาเหตุของอาการปวดท้องได้ จนในที่สุดชายคนนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที เมื่ออาการของเขาแย่ลง ขณะที่บิดามารดาของคนไข้นั้น ก็ไม่ทราบว่าลูกชายของพวกเขานำสิ่งของทั้งหมดนี้เข้าไปได้อย่างไร แต่ได้บอกเพียงว่าลูกชายของพวกเขานั้นมีอาการทางจิตอยู่ด้วย นอกจากนี้เหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันเคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แพทย์ของอินเดียก็ได้ใช้เวลากว่า ห้า ชั่วโมง ทำการผ่าตัดเอามีด สี่สิบ เล่ม ออกจากท้องของชายคนหนึ่งวัย สี่สิบสอง ปี ในโรงพยาบาลในรัฐปัญจาบ ซึ่งมีเลือดออกภายในท้องจำนวนมากในระหว่างของการผ่าตัด เนื่องจากมีดทั้งหมดนั้นที่อยู่ในท้องทำมาจากเหล็ก ทำให้ผนังท้องของชายคนดังกล่าวนั้นเกิดการฉีกขาด โดยชายคนดังกล่าวนี้เคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งคาดการณ์ว่าอาจจะป่วยเป็นโรคทางจิตเวช เนื่องจากตนได้อ้างว่าตนไม่รู้ว่าทำไมถึงได้กลืนมีดลงไป แต่ได้อ้างว่ามีพลังวิญญาณบางอย่างอยู่เบื้องหลัง ก่อนที่ชายคนนี้จะเดินทางมาโรงพยาบาลด้วยอาการปวดท้องอย่างรุนแรงเช่นเดียวกัน